ยินดีต้อนรับสู่ปริศนาธรรม พื้นที่ที่เรื่องราวลี้ลับ และประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนเร้น จะถูกเปิดเผยด้วยแสงแห่งปัญญา คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ภายใต้ระลอกคลื่นสีขุ่นของแม่น้ำโขงที่ไหลเอื่อย เชื่อมโยงแผ่นดินและผู้คนนับล้านเข้าด้วยกันนั้น มีความลับอะไรซ่อนอยู่ ทำไมตำนานเกี่ยวกับงูใหญ่หรือพญานาคถึงฝังรากลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนอุษาคเนย์มานับพันปี มันเป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรา เป็นความหวาดกลัวต่อภัยธรรมชาติ หรือแท้จริงแล้ว บรรพบุรุษของเราพยายามจะซ่อนรหัสลับบางอย่างเอาไว้ในเรื่องเล่าเหล่านั้น รหัสลับที่จะไขปริศนาความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ในซีรีส์ชุดนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือการตามหาขุมทรัพย์ใต้บาดาล แต่เราจะดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่านั้น ลึกไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ ผ่านตำนานพญานาคกับศีลธรรม เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของพระป่าสายวิปัสสนา และตำนานท้องถิ่นที่กระจัดกระจาย โดยเราจะร้อยเรียงมันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้คุณได้เห็นว่า บางทีสิ่งที่น่ากลัวกว่าสัตว์ร้ายในตำนาน อาจจะเป็นกิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง เรื่องราวของเราเริ่มต้นย้อนกลับไปในช่วงปีพุทธศักราช 2470 ยุคที่ผืนป่าดงพญาเย็น และลุ่มน้ำโขงยังคงเป็นดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยไข้ป่าและอาถรรพ์ มีบันทึกเล่าขานถึงพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ผู้มุ่งมั่นจะเอาชนะความกลัวด้วยการเผชิญหน้ากับความตาย ท่านเดินทางลัดเลาะไปตามริมฝั่งโขง ท่ามกลางเสียงเล่ารือของชาวบ้าน เกี่ยวกับดวงไฟประหลาดและเงาดำขนาดมหึมาที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง คืนนั้นลมสงบนิ่งจนผิดสังเกต เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยระงมกลับเงียบกริบ ราวกับว่าป่าทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ รอคอยการมาถึงของบางสิ่ง ท่านนั่งสมาธิอยู่บนลานหินริมน้ำ จิตดิ่งลึกเข้าสู่ความสงบ แต่แล้วสภาวธรรมที่ปรากฏขึ้นกลับไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือความรู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่เกรี้ยวกราด ร้อนแรง และเต็มไปด้วยความทรนง พลังงานนั้นไม่ได้มาจากบนฟ้า แต่พุ่งขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำเบื้องหน้า คำถามคือ นั่นคืออุปาทานที่จิตปรุงแต่งขึ้น หรือเป็นดวงจิตของอมนุษย์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ที่ต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง และนี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาธรรมที่เราจะไขคำตอบไปพร้อมๆกันครับ การนั่งสมาธิในคืนนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของพันธสัญญาที่ข้ามภพข้ามชาติ หลังจากคืนที่เงียบสงัดผ่านพ้นไป พระธุดงค์หนุ่มลืมตาขึ้นมาในรุ่งสาง พร้อมกับพบร่องรอยประหลาดบนหาดทราย รอยนั้นกว้างและลึกเกินกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป มันทอดยาวจากริมน้ำขึ้นมาวนเวียนรอบกลดของท่าน และกลับลงสู่แม่น้ำไป รอยนั้นไม่ใช่รอยของการคุกคาม แต่มันดูคล้ายกับการทำประทักษิณหรือการเดินเวียนขวาเพื่อแสดงความเคารพ ชาวบ้านในละแวกนั้นเมื่อเห็นรอยต่างผากันกราบไหว้และบอกท่านว่า นี่คือรอยของเจ้าปู่ ผู้ดูแลวังน้ำแห่งนี้ เขาเล่าว่าที่นี่คือเมืองเก่าแก่ที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นที่อยู่ของเหล่านาคราชผู้มีฤทธิ์และมีทิฏฐิมานะสูงส่ง พวกเขามีสมบัติมหาศาลแต่กลับไม่มีความสุข เรื่องเล่าเหล่านี้หากฟังเผินๆก็ดูเหมือนนิทานพื้นบ้านทั่วไป แต่หากเราพิจารณาตามหลักพุทธประวัติ เราจะพบเรื่องราวของพญานาคที่เกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นพญามุชลินนาคราช หรือเรื่องราวของพญานาคที่ปลอมตัวมาบวชเพราะปรารถนาจะเป็นมนุษย์ ทำไมสัตว์ผู้มีฤทธิ์สามารถแปลงกายได้เหาะเหินเดินอากาศได้ ถึงอยากเป็นมนุษย์ที่ร่างกายเปราะบาง เจ็บป่วยง่าย และมีอายุขัยสั้น นี่คือปริศนาธรรมข้อแรกที่เราต้องขบคิด หรือว่าความวิเศษที่พวกเขามี แท้จริงแล้วคือโซ่ตรวนที่ล่ามพวกเขาไว้ พระธุดงค์ท่านพิจารณาเห็นว่า รอยพญานาคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่ออวดอ้างฤทธิเดช แต่เป็นสัญญาณของการขอความช่วยเหลือ เป็นเสียงกรีดร้องเงียบๆจากดวงจิตที่ทนทุกข์ทรมานจากไฟแห่งโทสะและราคะที่เผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ในคืนต่อมา ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตาเจาะจงลงไปสู่กระแสน้ำ เบื้องหน้าท่านปรากฏนิมิตที่แจ่มชัดยิ่งกว่าตาเห็น ไม่ใช่ภาพของงูใหญ่ที่น่ากลัว แต่เป็นภาพของเมืองบาดาลที่วิจิตรการตา ทว่าบรรยากาศกลับอึมครึม ร้อนรุ่ม และเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้คนในเมืองนั้นมีร่างกายงดงามประดับด้วยอัญมณี แต่แววตาของพวกเขากลับว่างเปล่าและหิวกระหาย พวกเขากำลังรอคอยอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากความวิจิตรที่เปรียบเสมือนกรงขังทองคำนี้ เมื่อจิตของพระธุดงค์ดำดิ่งลึกลงไปในนิมิตนั้น ท่านได้ก้าวข้ามมิติของเวลาและสถานที่ ลงสู่ดินแดนที่ซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์ นครบาดาลที่ปรากฏแก่สายตาในสมาธินั้น สว่างไสวไปด้วยแสงแก้วมณีหลากสี ไม่จำเป็นต้องอาศัยแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์ ผืนปูด้วยทองคำ ผนังประดับด้วยเกล็ดแก้วระยิบระยับ ช่างเป็นภาพที่ชวนให้หลงไหลและยึดติดยิ่งนัก หากเป็นปุถุชนคนธรรมดา คงจะเพลิดเพลินจนลืมวันคืน แต่สำหรับผู้ฝึกตนมาดีแล้ว ท่านกลับมองเห็นความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ อากาศในเมืองนั้นหนักอึ้ง เต็มไปด้วยกลิ่นไอของความอยากได้ใคร่ดี หรือโลภะที่รุนแรง เหล่าบริวารนาคที่แปลงกายเป็นมนุษย์เดินขวักไขว่แต่ไม่มีรอยยิ้มที่แท้จริง ท่านสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่พวกเขามีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจ เพียงชั่ววูบ ร่างกายที่งดงามนั้นจะเริ่มมีเกล็ดขึ้นปกคลุม ใบหน้าที่หล่อเหลาจะบิดเบี้ยวกลายเป็นหน้าของอสรพิษ ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานด้วยไฟโทสะ นี่คือสภาวะที่ไม่เที่ยงและควบคุมไม่ได้ ทันใดนั้น บุรุษผู้หนึ่งที่มีรัศมีกายโดดเด่นกว่าใคร นั่งอยู่บนบัลลังก์นาคราช จ้องมองมาที่ท่านด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แต่แฝงด้วยความเคารพ บุรุษผู้นั้นเอ่ยขึ้นด้วยกระแสจิตที่ดังกังวานว่า ท่านผู้เจริญ ท่านเข้ามาในดินแดนของเราเพื่อเหตุใด ท่านต้องการสมบัติ หรือต้องการลองดีกับอำนาจของเรา นี่ไม่ใช่คำคูแต่เป็นการยังเชิง เป็นการทดสอบจิตใจของผู้มาเยือน ว่าจะหวั่นไหวต่ออำนาจและทรัพย์สมบัติหรือไม่ พระธุดงค์ตอบกลับด้วยความเมตตาและสงบนิ่งว่า อาตมามาเพียงเพื่อตามรอยธรรม ไม่ได้มาเพื่อแสวงหาสมบัติหรือลองฤทธิ์ สิ่งที่ท่านเห็นว่าวิจิตรนี้ ในสายตาของอาตมา มันคือมายาภาพที่ปกปิดความทุกข์ ท่านเป็นถึงจอมนาคราช ผู้มีฤทธิ์มหาศาล แต่เหตุใดดวงจิตของท่านจึงยังรุ่มร้อนเหมือนถูกไฟเผา คำถามนี้เปรียบเสมือนลูกศรที่พุ่งตรงเข้ากลางใจของพญานาคราช ทำให้บรรยากาศในท้องพระโรงเงียบกริบลงทันที เป็นความเงียบที่นำไปสู่การเปิดเผยความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานแสนนาน
คำถามของพระธุดงค์ทำให้จอมนาคราชนิ่งงันไปครู่ใหญ่ รัศมีกายที่เคยสว่างจ้าม่นแสงลงเล็กน้อย เผยให้เห็นร่องรอยของความเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณ ท่านเริ่มเล่าถึงความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ ท่านบอกว่า พวกเราเหล่านาค มีอายุยืนยาวนับกัปนับกัลป์ มีสมบัติทิพย์ที่เนรมิตได้ดังใจ แต่เรากลับมีคำสาปติดตัว เราไม่สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงได้ในร่างนี้ เรามีความโกรธเป็นเจ้าเรือน เพียงแค่มีอะไรมากระทบใจนิดหน่อย สติของเราก็จะขาดผึง กลายร่างกลับเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที สูญเสียความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การไม่มี แต่คือการมีทุกอย่าง แต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยึดติดได้ ท่านนาคราชเล่าต่อว่า ในอดีตชาติ ท่านเคยเป็นมนุษย์ เป็นนักรบผู้เก่งกล้า ทำบุญสุนทานไว้มาก แต่จิตใจก่อนตาย กลับผูกพันอยู่กับความโกรธแค้นศัตรู และหวงแหนในทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ด้วยแรงบุญส่งผลให้เกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ในร่างพญานาคมีฤทธิเดช แต่ด้วยแรงกรรมฝ่ายบาป คือโทสะและโลภะ ทำให้ต้องมาเฝ้าสมบัติอยู่ใต้น้ำ ต้องทนทุกข์กับสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่คอยครอบงำ นี่คือปริศนาธรรม เรื่องภพภูมิ ที่แสดงให้เห็นว่า บุญและบาปนั้นทำงานแยกกัน บุญส่งผลให้เสวยสุข แต่บาปส่งผลให้นิสัยไม่ดีติดตัวมา พญานาคราชถามพระธุดงค์ด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า พวกข้าพเจ้าอยู่ใกล้น้ำแต่กลับรู้สึกกระหายเหมือนอยู่ในทะเลทราย พวกข้าพเจ้ามีแก้วแหวนเงินทอง แต่ใจกลับว่างเปล่า ท่านมียาดีอะไรที่จะรักษาโรคทางวิญญาณนี้ได้บ้าง หรือพวกข้าพเจ้าต้องทนทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดไป บทสนทนานี้สะท้อนให้เห็นความจริงที่ว่า แม้จะมีอำนาจล้นฟ้า ก็ไม่อาจซื้อความสงบเย็นของใจได้
พระธุดงค์ได้ฟังความทุกข์ของพญานาคราช ท่านจึงกล่าวสอนด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาว่า ท่านนาคราช ความทุกข์ของท่านไม่ได้เกิดจากชาติกำเนิด แต่เกิดจากสิ่งที่ท่านยึดถืออยู่ เกล็ดที่แข็งแกร่งของท่านอาจจะป้องกันศาสตราวุธได้ทั้งปวง แต่มันก็กั้นท่านไม่ให้สัมผัสความละเอียดอ่อนของธรรมะ พิษร้ายในกายท่านอาจจะสังหารศัตรูได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กัดกร่อนใจท่านเองทุกวันมิใช่หรือ ท่านได้ชี้ให้เห็นว่าพญานาคคือสัญลักษณ์ของจิตมนุษย์ที่ยังไม่ได้ขัดเกลา เราทุกคนต่างมีพญานาคอยู่ในตัว มีความโกรธที่พร้อมจะพ่นไฟใส่คนรอบข้าง มีความโลภที่คอยม้วนรัดทรัพย์สมบัติเอาไว้ไม่ปล่อยวาง และมีความหลงที่ทำให้เรายึดติดในตัวตน ว่าเราเก่ง เราดี เราวิเศษกว่าใคร ท่านอธิบายว่า ไฟแห่งโทสะนั้นร้อนแรงกว่าไฟนรก เพราะมันเผาเราตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่ มันเผาโอกาสที่จะทำความดี และเผามิตรภาพจนวอดวาย ท่านนาคราชเมื่อได้ฟังธรรมบรรยาย เปรียบเหมือนคนที่อยู่ในที่มืดแล้วได้เห็นแสงสว่างวูบหนึ่ง แต่ด้วยสัญชาตญาณเดิม ความถือตัวอวดดี หรือมานะทิฐิก็ผุดขึ้นมาต่อต้าน ท่านแย้งว่า แต่ถ้าเราวางความโกรธลง ศัตรูของเรา ครุฑหรือศัตรูหมู่อื่นก็จะมาทำร้ายเรา เราจะปกป้องสมบัติและบริวารได้อย่างไร หากไม่มีเขี้ยวเล็บ นี่คือข้อโต้แย้งทางโลกที่คนส่วนใหญ่ก็มักจะสงสัยว่า ถ้าเราเป็นคนดีมีศีลธรรม เราจะถูกเอาเปรียบหรือไม่ พระธุดงค์ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบคำถามที่จะเปลี่ยนมุมมองของพญานาคไปตลอดกาลว่าด้วยเรื่องของเกราะคุ้มกันที่แท้จริง
พระธุดงค์ตอบกลับไปว่า ท่านนาคราช ท่านคิดว่าเกราะเกล็ดเพชรของท่านแข็งแกร่งที่สุดแล้วหรือ ถ้าเช่นนั้นทำไมท่านยังหวาดระแวง ทำไมท่านยังนอนไม่หลับ เกราะที่แท้จริงในจักรวาลนี้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ศัตรูทำลายไม่ได้ นั่นคือ ศีล เมื่อใดที่ท่านมีศีล ท่านจะมีเมตตาเป็นอาวุธ และมีสติเป็นกำแพงเมือง ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ แม้จะเดินตัวเปล่าท่ามกลางดงดาบ ก็ไม่มีใครคิดทำร้าย เพราะกระแสความเย็นแห่งเมตตาจะดับไฟแค้นในใจศัตรูเสียสิ้น เพื่อพิสูจน์ความจริงข้อนี้ พญานาคราชผู้ยังมีทิฏฐิ จึงขอทดสอบตบะของพระธุดงค์ ท่านเนรมิตกายให้ใหญ่โตมโหฬารแผ่พังพานปกคลุมทั่วท้องฟ้า ส่งเสียงคำรามกึกก้องจนแผ่นดินไหว ลมพายุพัดกระโชกแรง หวังจะให้พระธุดงค์เกิดความหวาดกลัวและหนีไป แต่พระธุดงค์กลับนั่งนิ่ง สงบ ไม่ไหวติง ท่านกำหนดจิตแผ่เมตตาไม่มีประมาณออกไปรอบทิศ จิตของท่านว่างจากความกลัว เพราะท่านเห็นแล้วว่า ภาพที่น่ากลัวนั้นก็เป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มาประชุมกัน เป็นเพียงละครฉากหนึ่งของกฎแห่งกรรม ความสงบเย็นของพระธุดงค์ค่อยๆแผ่ขยายออกไปปะทะกับไอร้อนของพญานาค เหมือนน้ำเย็นราดรดกองไฟ ความเครียวกราดค่อยๆสงบลง ร่างมหึมาค่อยๆหดเล็กลง จนกลับกลายเป็นร่างบุรุษหนุ่มผู้สงบเสงี่ยม นั่งก้มหน้าด้วยความละอายใจ ท่านพญานาคได้ประจักษ์ละว่า ชนะคนอื่นนับแสนครั้ง ไม่เท่ากับชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว อำนาจจิตที่ฝึกดีแล้ว เหนือกว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใด ๆ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้จอมนาคราช เริ่มเปิดใจยอมรับธรรมะอย่างแท้จริง
เมื่อพายุอารมณ์สงบลง บรรยากาศในถ้ำแก้วใต้บาดาลก็เปลี่ยนไป ความอึดอัดจางหาย กลายเป็นความเศร้าสร้อยที่ลึกซึ้ง พญานาคราชกราบลงแทบเท้าพระธุดงค์และสารภาพความจริงบางอย่างที่ท่านเก็บงำไว้ ท่านเล่าว่า เหตุที่ท่านรู้สึกคุ้นเคยกับพระคุณเจ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในอดีตชาติอันไกลโพ้น เราเคยเกิดเป็นพี่น้องกัน ท่านเป็นพี่ชายผู้ใฝ่ธรรม ส่วนข้าพเจ้าเป็นน้องชายผู้ใฝ่อำนาจ ท่านพยายามชักชวนข้าพเจ้าให้รักษาศีล แต่ข้าพเจ้าหัวเราะเยาะและเลือกเส้นทางของการแย่งชิง กรรมนั้นได้เหวี่ยงเราให้แยกจากกัน ท่านเดินทางสู่เส้นทางแห่งการหลุดพ้น ขัดเกลาจิตใจจนผ่องใส ส่วนข้าพเจ้าจมดิ่งลงสู่ภพภูมิที่ต่ำลงเรื่อยๆ แม้จะมีบุญเก่าหนุนส่งให้เป็นใหญ่ แต่ก็เป็นใหญ่ในหมู่เดรัจฉาน การที่ท่านมาปรากฏตัวที่ริมโขงในชาตินี้ คือสัญญาใจที่ท่านเคยให้ไว้ก่อนตายในชาตินั้นว่า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะตกต่ำเพียงใด ท่านจะตามมาฉุดช่วยให้พ้นจากโคลนตม พระธุดงค์ได้รับรู้ถึงความจริงข้อนี้ ไม่ได้รู้สึกสงสารหรือเสียใจ แต่ท่านมองเห็นกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมและแม่นยำเสมอ ไม่มีใครหนีสิ่งที่ตนทำไว้พ้น ท่านจึงกล่าวเตือนสติว่า อดีตผ่านไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ แต่อนาคตสร้างใหม่ได้ในวินาทีนี้ ท่านนาคราช กายของท่านเป็นเดรัจฉานก็จริง แต่ใจของท่านสามารถเป็นพุทธะได้ หากท่านเริ่มถือศีลตั้งแต่วันนี้ ภพหน้าของท่านจะเปลี่ยนไป นี่คือโอกาสทองที่หาได้ยากยิ่ง ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง
มาถึงจุดที่ยากที่สุดสำหรับพญานาค นั่นคือการตัดสินใจ การจะรักษาศีลหมายถึงท่านต้องเลิกเบียดเบียน ต้องเลิกใช้อำนาจข่มเหงบริวาร ต้องเลิกหวงแหนสมบัติที่เฝ้ามานานนับพันปี สำหรับปุถุชน การเสียสละเงินทองว่ายากแล้ว แต่การเสียสละอัตตาหรือตัวตนที่เคยยิ่งใหญ่นั้นยากยิ่งกว่า พญานาคราชมองดูสมบัติรอบกาย มองดูบริวารที่เคยเกรงกลัว แล้วหันมามองพระธุดงค์ผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์เก่าๆ แต่กลับดูมีความสุขและอิสระอย่างน่าประหลาด ท่านเริ่มไตร่ตรองตามหลักธรรมที่ได้ฟัง สมบัติเหล่านี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เกล็ดเพชรเหล่านี้ก็แค่เครื่องประดับชั่วคราว ความโกรธแค้นก็เหมือนการดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย ท่านถามตัวเองว่า จะยอมเป็นทาสของสัญชาตญาณต่อไป หรือจะยอมเจ็บปวดจากการขัดใจกิเลส เพื่อแลกกับอิสรภาพที่แท้จริง
ในที่สุดพญานาคราชเปล่งวาจาขอสมาทานศีล 5กับพระธุดงค์ วินาทีที่ท่านรับศีล เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้นในเมืองบาดาล แสงสว่างนวลตาที่ไม่ได้เกิดจากแก้วแหวนเงินทอง แต่เกิดจากกระแสความบริสุทธิ์ของจิตใจ ได้สว่างวาบขึ้น ความร้อนรุ่มในกายของท่านจางหายไป ความหนักอึ้งของเกล็ดที่เคยรู้สึกเหมือนชุดเกราะ กลับเบาสบายขึ้น ท่านได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางคือการได้มาซึ่งความเบาใจอย่างที่สุด
เมื่อนิมิตเลือนหายไป พระธุดงค์ลืมตาตื่นขึ้นมาพบกับแสงแรกของดวงอาทิตย์ ที่สาดส่องลงมากระทบผิวน้ำโขง หมอกจางๆ ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือผิวน้ำ ทุกอย่างดูสงบเงียบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ท่านรู้ดีว่า ในมิติที่ซ้อนทับอยู่นั้น ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พญานาคตนนั้น หรือดวงจิตดวงนั้น ได้เปลี่ยนวิถีโคจรของชีวิตแล้ว จากวงโคจรแห่งความโกรธแค้น สู่วงโคจรแห่งเมตตาธรรม สิ่งที่ยืนยันเหตุการณ์ในคืนนั้นคือ ชาวบ้านที่มาใส่บาตรในตอนเช้า ต่างเล่าลือกันว่า เมื่อคืนเห็นลูกไฟประหลาดลอยขึ้นจากน้ำ ไม่ใช่ลูกไฟสีแดงฉานที่ดูน่ากลัวเหมือนทุกที แต่เป็นลูกไฟสีนวลตาที่ลอยขึ้นสูง แล้วหายไปในอากาศอย่างสงบ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าพญานาคมาอนุโมทนาบุญกับพระธุดงค์ แต่สำหรับท่านแล้ว ท่านรู้ว่านั่นคือสัญลักษณ์ของปัญญาที่เกิดขึ้นในใจของเพื่อนร่วมวัฏสงสาร พระธุดงค์เก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางต่อ ท่านทิ้งไว้เพียงรอยยิ้ม และกระแสเมตตาที่ฝากไว้กับสายน้ำ บทเรียนจากค่ำคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เป็นความจริงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือพญานาค ทุกชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน สิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวให้รอดพ้นจากห้วงทุกข์ได้ คือการมีสติรู้เท่าทัน และการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของตำนานพญานาคกับศีลธรรมกันแล้วครับ เรื่องราวของพระธุดงค์และนาคราช อาจฟังดูเหมือนตำนานปรัมปรา แต่แก่นแท้ของเรื่องนี้ คือกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นตัวเราเอง พญานาคไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลหรอกครับ แต่อยู่ในใจของเราทุกคน ทุกครั้งที่เราโกรธจนหน้ามืดตามัว เราก็ไม่ต่างจากพญานาคที่กำลังพ่นไฟ
ทุกครั้งที่เราหวงแหนทรัพย์สมบัติจนเบียดเบียนผู้อื่น เราก็คือนาคที่เฝ้าขุมทรัพย์ และทุกครั้งที่เราหลงในอำนาจวาสนา เราก็คือนาคที่ติดอยู่ในเมืองบาดาล ออกไปสู่แสงสว่างแห่งนิพพานไม่ได้ ปริศนาธรรมของเรื่องนี้บอกเราว่า ชาติกำเนิดไม่ใช่เครื่องตัดสินความดีชั่ว แม้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากมีจิตคิดจะรักษาศีล ก็ประเสริฐกว่ามนุษย์ที่ไร้ศีลธรรม และแม้เราจะเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ แต่หากปล่อยให้โทสะครอบงำ เราก็กำลังสร้างภพภูมิพญานาคให้ตัวเองในอนาคต วันนี้ลองสำรวจดูนะครับ ว่าในใจของคุณมีพญานาคซ่อนอยู่กี่ตัว ตัวที่ชื่อว่าโกรธ ตัวที่ชื่อว่าโลภ หรือตัวที่ชื่อว่าหลง และคุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนเกล็ดที่แข็งกระด้าง ให้กลายเป็นเกราะแห่งศีลธรรม เปลี่ยนไฟที่ร้อนแรงให้เป็นไฟแห่งปัญญา หวังว่าเรื่องราวในซีรีส์นี้จะเป็นดั่งแสงเทียนที่จุดประกายความคิด ให้คุณได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต หากคุณชื่นชอบเรื่องราวปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป ที่เราจะพาคุณไปไขความลับของปริศนาธรรมที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม สวัสดีครับ